นั่นแหละ
ไม่รู้สิ
แล้วแต่เลยพี่
ไอ้นี่เล่นได้ป่าวะ ลองดิ
เดี๋ยวนะ
ฆาตกรนะยิ่งมีน้อยๆอยู่ ไอ้นี่ก็ไม่อยากเล่นตัวนี้แม่งกาก เออเอานี่แหละ แต่ไม่มี perk เลยแม่งจะเล่นได้ป่าวะได้แหละ น่าจะได้
พยายามหาตัวที่มันตีทีล้มอะพี่
นี่
นะผมบอกเคล็ดลับเลยนะ
<laughs> ไม่เอา
เอา
ตีทีเดียวล้มแล้วมันไม่เร้าใจเราต้องให้แบบว่า
ไม่เราใจ
balance หน่อยดิ
ไม่เราใจอ่ะ
อืม balance เกมหน่อยดิ
อ่า โอเค ปิงหายยังอ่ะพี่
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นเลยใช่ปะ
<coughs> อืมเมื่อกี้นี่พี่ไม่ได้
อ่า
ping นะพี่โดนตีล่วงหน้าท็อปเอง
พี่เดี๋ยวผมอัดเลย
<chuckles>
โอเคนะครับมาต่อกัน
เมื่อกี้
ในเกมที่สามเลยแล้วกัน
ไอ้จังหวะสุดท้ายตอนที่พี่บูมจะไปดึงท็อปอะนึกว่าจะแบบจะเตลิดไปแล้วแม่งไปตีโดนเฉยเลย
ครับ <laughs> ตีโดนตอนนี้เลยตีแบบว่ามันพุ่งสามทีอะหนึ่งชนไอ้ขอบของแมททึบอะ แล้วก็วิ่งฉีกมาทางขวาเหลื่อมนิดๆโอ้โหแล้วสุ่มนี่สุ่มมะเนี่ย
โอ้โห สุ่มดิ
นี่สุ่มเหรอ
สุ่ม
โอ้โหแล้วด่านนี้
อืม นี่ สุ่มนะ
หนังหมาทอดกรอบ
หนังหมาทอดกรอบ
<laughs>
เดี๋ยวก็รู้ว่ากรอบจริงไหม
โอ้โหแล้วตัวนี้ไม่มี add-on ด้วย
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรบอกผมหน่อย
โอ้แล้ว ทำไมมัน
The Nurse
โอ้โหหนังหมา ทอดกรอบเสียงอย่างใกล้
Nurse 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 Nurse
ไอเชี่ยมัน warp จังวะ
หนังหมาทอดกรอบ
หนังหมาทอดกรอบ
กรอบไหมล่ะ
ตีได้ปะเนี่ย
กว่าพี่จะมาถึงตรงนี้พี่ เอ้ยกว่าพี่จะมาถึงจุดนี้พี่ทำอะไรได้บ้างครับ
เครื่องก็ติดไปแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
<laughs>
ทำไงครับพี่ถึงจะมาถึงจุดนี้ วิ่งมาครับหรือบางทีก็เดินมา
วิ่งมาครับ
เฮ้ยโอ้โหพี่เบส ให้ตายเถอะซาร่า
อะไร
ลากมาหา
ไม่รู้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 
โอ้ติด
ไม่รู้
โอ้โหแล้วก้มอย่างนาน
วิ่งมาหนักหน้าปากซอย อ๋อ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  อ๋อ
พุ่งออกมานอก
ไปแล้ว พี่บูมปล่อยผมไปเถอะ
เล่นเนี่ยวันนี้เบสตัวเนี้ย
เล่นไงตอนนี้
ก็กะเอาอ่ะพี่กะเอาล้วนๆเลย
ไง
นี่กะเอาไม่โดนด้วย
กะเอาไม่โดนด้วย
มือแล้วกะเอาอ่ะ
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่แม่งรอดหมดแน่
กำมือแล้วกะเอาอ่ะพี่
กำมือแล้วกะเอา ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่แม่งยากชิบเป่ง
นี่ก็ใส่หน้า
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
เออ
ไปแล้ว
ตีไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ย พี่เกลียดตัวนี้
แล้วพี่เล่นทำไม
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นทำไม
เอา
อ้าวตีไม่โดน
ตีไม้ดังแป๊ก
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งตีไว้ดังแป๊ก ในระหว่างที่พี่กำลังไล่อยู่เครื่องก็ติดไปเครื่องหนึ่ง
ยังไม่ติดเลย
นี่จะเป็นความอับอายที่สุดในชีวิต
ไม่อายหรอกพี่เชื่อผม
<laughs> ทิ้งละแม่ง เล่นยาก
พี่ไม่อายพี่ภาคภูมิใจซะ
โอ้ถ้าพี่ตีได้นี่มันจะเป็นความภาคภูมิใจมากๆเลยนะเนี่ย
อืม
ใช่ถ้าพี่ตีแล้วผมจะอายคนดูมาก
เออ เอ้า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 
เฮ้ย
เอ้าแล้วทำไมมันวับ
ๆเอา
ปิงปิงปิง ปิง
อีกแล้วปิงปิง
เออจุดเด้อ
โคตรปิงอะเมื่อกี้พี่วาร์ปมาหลังเบสแล้วพี่ก็ค้าง
เออ มาดิมาที่ปากซอย
ไอ้ยังแม่งค้างจริง
เฮ้ยให้โอกาสพี่เบสหน่อยดิ
ให้โอกาสพี่เบสในขณะที่พี่ยังตีไม่โดนเลยนะ
พี่เบสเขาเฝ้าปะ
ไม่
ไม่เฝ้า
อ่า
ท็อปพี่เชื่อว่า4%มีอยู่จริง
เฮ้ยพี่อย่าไม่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 
พี่ 4.4 อ่ะ เดิน 4.4 อ่ะทำไงดี
ทำไมเสียงมันใกล้ยังวะ
อ้าว โอ้โหแล้วทำไมมันวาร์ปลงมาข้างล่าง จบแล้ว This is Ovalida มากเลยอ่ะ แล้วทำไมของไอ้
โอ้โหพี่ อยู่นู่นเลยเหรอ พี่อยู่ชั้นหนึ่งหรือชั้นสอง
พี่อยู่ชั้นสอง
ไม่ได้ถามพี่ถามพี่เบส ไม่ต้องมาขำ
เธอโหยหวนเนาะ
เนี่ยโดนตากแห้งอยู่นะเธอ
ตาย
โหยหวนว่ะ
ยังไม่ทันได้
โหยหวน เออกูเสียวคนนะ
อ๋อ
สองแล้ว แล้ว
เอ้า
212 224 236 248 250
แม่ง แม่ง แม่งเหมือนจะปล่อยตาย
เขาเรียกว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ
ชิบหายแล้ว แล้วเบสเฟส2 ปี
ครับ
ผิวสี
ไม่เป็นไรนะพี่ไม่โกรธผมเนาะ
คนดำ
ไม่เรียกผิวสีเหรอ
ผิวสีมันเป็นการเหยียด
เอาเหรอ
ผิวสี
ถ้าเรียกผิวสีมันเป็นการเหยียดผิว
ผิว ฮะใช่เหรอ
เขาเรียกว่า เกลียด
ผิวสีไม่เป็นการเหยียด
เฮ้ยอะไรครับ ผิวสี
ถ้าเรียกว่าไอ้ดำอ่ะเป็นการเหยียดแต่นี่ผิวสีไม่เหยียด
เห็นไหม
ผิวสีเหยียดถ้าเรียก
ผิวสีไม่เหยียดไม่ใช่เหรอ
เหยียด
ถ้าเรียกคนผิวดำเงี้ยเออไม่เหยียดเว้ย
ใช่เหรอ
ฮะ
ผิวสีไม่เหยียด
ใคร ใครสอนวิชาใครสอนสังคมพี่มาบอกผมมาดิ
ฮะเฟซบุ๊กไง
ใครสอนใครสอนสังคมพี่มา
ผิวสีมันไม่เหยียดไม่ใช่เหรอคะผิวสีมันเป็นคำสุภาพไม่ใช่เหรอ
ใช่ ผมจะเอาไม้
คุณครูอังคณา
ผมจะเอาไม้กระทาไปตีหัวมันใครสอนสังคมบอกผมมา
เออไปถล่มผู้สังคมเลย
เออเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
โอ้เฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กก่อน เอ้ยอย่าบล็อกทางกันดิ
ดี พี่อย่าทางตรงพี่อย่าทางตรงเลี้ยว
เขาไปหาท็อปแล้ว
มาเลยโอ้โหอายคนดูแน่
<laughs> เอาหลง
เธอทำให้ผมลงมาอยู่ในบนซักกด เฮ้ยทำไมมาสองทีอะ
เฮ้ย ก็วาร์ปสองทีอยู่แล้ว อ้าว เธอหาย เธอหายไปเลย
อย่าตอแหล
เสียงมันอยู่เนี่ย
อย่าตอแหล อย่าตอแหล
กูวาร์ปใส่ไม้อีก
เฮ้ยไม่พังไม้เลยอะ
โอ้มันบิงอืดมากเลยอะ เอาหาย
เฮ้ย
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 ตียากตีเย็นเลยวะ
เฮ้ยตามมาตามพี่ เอา
โอ้โห
คุยกล่องแบบ ขอพยาบาลหน่อย
เข้าไปนะเข้าไปแล้ว
เออ
อ่าฮ่า
ไปตีเวสก่อนแล้วค่อยวาร์ปขึ้นมาข้างบน
อายอายผมบอกเลยอาย
ใช่ไหม
พี่บูมเดี๋ยวพี่บูมไปดูในคลิปผมนะเดี๋ยวพี่ก็รู้ว่าทำไมผมบอกว่าอาย
เฮ้ยพี่อยากดูเบสพี่จะให้โอกาสเบสนะไปลุย
เอาแล้วผม
ไปไหนอ่ะ
ไม่ก็ไปนู่นไงข้างบนไง
ทางขึ้นอยู่ไหนมันยังไม่รู้เลยนะ
ไปช่วยไป ขอไล่หน่อยไหนๆก็มีโอกาสได้เล่นตัวนี้แล้ว แล้วแม่งเล่นไม่เป็นด้วยนะ
ทางขึ้นอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
ไปขึ้นบันไดไป
ไหนวะ อ๋อ
ทางขึ้นอยู่เนี่ยเบสบิงขึ้นมาดิ
อันนั้นนั่นตี
เนี่ยบิ งขึ้นมาง่ายๆ
เฮ้ยอย่าเป้า
ไม่ได้เฝ้าก็ปล่อยให้โอกาสมาช่วยแล้วเนี่ย
พี่บิงไปกลางแบบนู่นดิ
ก็กลางแมปแล้วเนี่ย
ขอฮิวก่อนได้ป่ะพี่ขอฮิวกันหน่อยได้ป่ะ
โคตรอับอาย อับอายขายขี้หน้า
ไปหาโอกาสที่โอเองอยู่ไกลขนาดนี้แล้วพี่ถ้าพี่หาเจอพี่ไม่ถ้าเกิดว่าพี่หาเจอพี่ก็ตีนะเพราะตอนนี้พี่ถือว่าพี่หลงนะตอนนี้อะ
ขอ เอาถือว่าอะไรวะอย่าเพิ่งพี่ขอฮิวกันขอโอกาสให้เกียรติ
ไปหาฮิวกัน ก็ไปฮิวกันฮิวไปเดี๋ยวพี่หา ถ้าเกิดว่าพี่หาเจอพี่ตีเลยนะ
ขอฮิวให้เสร็จก่อนได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ย พี่เบสครับ
มันอยู่แถวนี้แหละเอาเสียง300 point เอาหาย แม่งหายหมดเลยทีนี้
หายก็แย่แล้วแม่งวิ่งตามกูเนี่ย
มันจืดอะ มันว้าแบบวับวับ อ้าว โอ้โหแล้วแม่งก้มนานเอ้า ไอ้เหี้ยดิแม่งหล่อพับลูกไม้ อ้าวหายแล้ว หายไปแล้ว
ไปจำศีลแป๊บพี่
ไป กี่ข้อเดียว
ไม่
227
ไม่ศีลของกบอะ
ติดกบ
<laughs> ผมขอเป็นผู้รอดชีวิตได้ไหมพี่เบส
ฮะ
ผมขอเป็นผู้รอดชีวิตเหมือนกบได้ไหม
เออเอาเหอะ
ไม่อย่างเงี้ยกล่องพยาบาลหมดทิ้ง
เอามาไหล
กดเล่น
มันโดดบึ้มบั้มอยู่ทำไม
นี่โดดบึ้มบั่มฮะ
ไปทางตันโน
เอาไอ้พวกนี้ แม่งอยากโดน
พี่เบสรอให้แล้วนะ รอให้แล้วนะ รอให้แล้วพี่
พี่พี่
เนิร์ดข้ามหน้าต่าง
ครับ เสียง
เนิร์ดข้ามหน้าต่าง
เสียงแบบโคตรน่าเบื่อ
ไม่ก็เนิร์ดข้ามหน้าต่างอะ เฮ้ยห้องน้ำนี่มี ผู้หญิงร้องไห้อยู่ด้วยนะเนี่ย
พี่เพิ่งรู้เหรอพี่รู้ไปแล้ว
พี่ไม่ พี่ลองเข้าไปคุยกับเขาดูดิ
อืม ไม่เอาอะเดี๋ยวเขาหลอกพี่
เออ หลอกพี่อะไรพี่หลอกเขา
กลัว
โอ้ เอามาทำ เอามาทำไมวะเนี่ย
หรอที่จริงแล้วไอ้คนนี้ก็โดน Nurse ตีตายอ่ะ โอ้โหปิงแดง
คนไหน
ปิงพี่เนี่ย
ไม่หมายถึงคนไหนโดนเนื้อตีตาย
ไอ้คนที่อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ใช่อ่ะไม่ใช่
เอาเว้ย
โอ้ กูอีกแล้วสินะ
I got you in my sight
กูอีกแล้วสิ ไอ้ฆาตกรเด็ดกาก
ฆาตกรเน็ตกาก
แม่งวับเห็นต่อหน้าต่อตา
ใช่ไง
เมื่อกี้มัน
อ๋อติด แม่งจืดอยู่ข้างล่าง
เปียกเขาเฝ้าปะ ไม่เฝ้า
เออวับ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 ดูไอ้ข้างๆดิมันจะเป็นรูปเน็ตแล้วก็เป็นรูปมีดใช่ไหมแปลว่าฆาตกรเน็ตกากเลย
ใช่ เขาเฝ้าพี่ อ้าวแล้วพี่คันไปไหนอะ
บอกว่าไม่เข้า
แล้วพี่คันไปไหน แค่นี้มันก็จับยากแล้วโอ้โห เอาปล่อยให้ฉันร้องเธออยู่นั่นแหละหมดแล้วเดี๋ยวกูวะ
เย้ เอ้าแล้วดึงตอนไหนวะเนี่ย
ตอนที่พี่หลงผมอยู่ไง
ไปดึงไอ้เบสตอนไหนวะเนี่ย
แต้มสูงสุดแล้ว
เอ้าแม่งวาร์ปมาใต้ดิน มันแหม4.4
<laughs>
ไอ้ เนิร์ดข้ามหน้าต่าง ไอ้แย่ โอ้โหแล้วแม่งตีนาน ดมเลือดไป
เฮ้ยมันเอาหมาแล้วเนื้อมันเอา
ดมเลือด
perk หมาล่าเนื้อมาแน่เลย
ปิดปิดปิด
เอา perk มาแล้วเนี่ย
ดม ไม่ได้เอา perk มามันเป็นเลือดตามมาเนี่ยมันเป็นเลือดที่พื้นเนี่ยดูที่พื้นดิเห็นนะ
แม่งรู้ดี ไอ้ กูสักก้มอยู่ดีๆแม่ง คนก็เจ็บ
ก้ม
เอ้ย
พี่บูมเห็นได้ไงวะ มืดไม่พอ
พี่ก็เดินตามมาไง พี่เดินตามมาท็อปหันหลังอยู่อะ
ผมมืดไม่พอหรือว่าได้ยินเสียง
โอ้เปไม้ยับยับเลยตรงเนี้ย
เออท็อปเปหมดแล้วเป็นปวก
ถ้าจำไม่ผิดไม้ชั้นล่างมี2 อันนะพี่
อืม ข้ามหน้าต่างมา อ๋อแม่งดึงไว เนิร์ดมัน cancel ไม่ได้อะ
ทุกคนทุกคนอย่าตกใจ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 
หยุดฮิวกันได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
พี่ตียาก
เรื่องของพี่ดิ
เฮ้ย
แม่งรู้ดีรู้ดีรู้ดีเหลือเกิน อะไร
ไอ้ตีเครื่อง
เครื่องไปทำอะไรพี่
ตีไม้ดังแป๊กเลย
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ย
เอา
มีคนวิ่งฉี่อย่างงี้ก็เหลือแค่คนเดียวสินะ ตามเลือดไปอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ในใจเป็น
เอ้ยเลือด มันจืดไปแล้วอะ เอ้าแล้วทำไมมันฮิวตัวเองได้วะ
นี่ไง ห้องใต้ดินมีหนึ่งกล่องพี่ หนึ่งกล่องให้สำหรับคนที่พิเศษแล้วมันก็หมดแล้วด้วย อย่านะทำหัวตรงนี้นี่ทางตันนะ ทางตันนะใจเย็นๆนะ ค่อยๆพูด
รู้ไหมว่าในคำโกหกอะมักจะมีความจริงซ่อนอยู่
ไม่รู้
เล็กน้อยถึงปานกลาง อ๋อแล้วเบสหายแล้วทีนี้
ไปแล้วผมอะผมคลานหนีไปแล้ว
เอาพี่ไปไหนเล่าโอ้โห
พี่ตีแล้วพี่
คาน พี่คานกลับมาที่เดิม
ตีแล้วพี่จำไม่ได้แล้วว่าอยู่ไหน
มาเร็วท็อปมาเร็วมาเร็ว
เรียกเป็นหมาเลยไม่ให้กระดูกผมด้วย
เร็ว มาเร็ว
เออ อยู่ไหนนี่ เมื่อกี้เอ้า
พี่มันนี่มานี่มานี่พี่มานี่มานี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผมจะฮิวให้
ไหนนี้ the fuck ถ้าเกิดแขวนไปเมื่อกี้ไอ้ตอนนู้นก็ชนะไปแล้ว
เราเหลือกันอยู่2 คนนะพี่
จะดึง ให้มันตึงทำไมเนี่ย
ไม่ได้ดึงมันตึงเอง เฮ้ยพี่อย่าใช้ถ่ายเล่นดิ มันได้ยินเสียงพี่รู้ไหมเนี่ย
เอาเหรอ
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เล่น แต่ถ้ามันมาแล้วพี่โอ้โหผมไม่ช่วยเลยนะ เอาเน็ตกาก
อ๋อ เอา
โอ้ shit what the
รู้สึกว่าเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยแล้วตรงนี้แมสยาวแคบๆด้วย
พี่เบสเมื่อกี้ผมเจอพี่บุ๋มด้วยแหละ
แมทยาวแคบ
อ่าฮะ
เขาก็เราแบบ <laughs> เอามือขึ้นมาดู เหมือน Ark Survival Evo
ๆกำลังงง
เอามือขึ้นมาดูอะ
ว่ามีกี่ก้อนแล้วพลังงานจะได้วาร์ป
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวขอจัดแผ่นรองเมาส์ก่อนแป๊บนึงแผ่นรองเมาส์มันไอ้นี่มันขยับยาก
อืม
เอาไอ้เครื่องนี้แม่งโดนบึ้มจนหมดแล้ว
เบสเรายังไม่ได้ปั่นเลยอ่ะ
เออ
ฆาตกรมันวาร์ป
เนิร์ดครับ
ครับ
เครื่องปั่นไฟอยู่ไหน
ในนี้แหละหาดูดิ
หาไม่เจอสักเครื่อง
เนี่ยปั่นเสร็จปั่น
หาไม่เจอสักเครื่อง
เอาโลด
เสร็จเครื่องหนึ่งแล้วเนี่ย
เครื่องนี้ก็ เหลืออีกสองเครื่อง
ใช่
อ้าว
พี่เบสปั่นไฟเหรอ
เออ
มันระเบิดตอนไอ้นี่พอดีเลย
ผมไม่อยากกลายเป็นชาวไซย่าพี่
เออ มีที่ซิกแซกไหมวะไม่มีเลย
ใครมันบอกว่าเดี๋ยวต้องร้องไห้ไม่เจอด่านนี้
มันร้องไห้จริงๆนะแม่งวาร์ปยาก
ออฟยากตอนที่มี perk
ใช่แม่งบิงช้ามากเลยอะ
แขวนพี่เบสดิพี่
อ่ะ พี่วิ่งหาแมสเล่นไม่มีแมสที่พี่เล่นเลยอะ
โอ้โหพี่ล้มยังไก่ แต่ไม่ได้ไกลมาก
ลมยังไกลแต่มันได้ไกลมาก
ถ้าพี่โดนตีอีกทีเดียวพี่ตายนะ
นี่ เอา
ไปไหนก็ไป
เอาอะไรวะ เดี๋ยวพี่
เฮ้ยฆาตกรใจดี ฆาตกรคึกเหรอฮะคึก
คึกมากมีโอกาสได้เล่นแล้วขอเล่นหน่อย
นี่พี่บูมไม่รู้จริงปะเนี่ย
ไม่รู้จริง
ไม่พี่ไม่รู้จริงเหรอ อยากให้พี่แบบเห็นตัวเองมากเลยว่าพี่แบบอะ คือแบบ
ไม่รู้จริง
ไม่ใช่
ไม่มี perk มองไม่เห็น
มัน คุณทุกคนครับทุกคนลองย้อนไปดูตอนที่ผมข้ามหน้าต่างทุกคน พี่บูมคือแบบโอ้ยกูแบบ
จอพี่มันแบบว่ามันติ๊กเดียว
ไม่ได้เกี่ยวที่จอหรอกพี่
อ้าว เขียนที่จอรีบปั่นไฟดิ
หาเครื่องไม่เจอเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่งเกมมันก็จะยื้อเกินไปแล้วเนี่ย
เนิร์ดก็ไม่บอกว่าเครื่องอยู่ไหนเนิร์ดแม่งใจร้ายที่สุด
เดี๋ยวพี่เค้นไอ้นี่ดีกว่า เฉลยดีกว่า
พี่เบส
หาเฉลยดีกว่า
หนีพี่ล้มไม้ไม้ล้มได้ล้มเลย ผมไม่งก
อ่าฮะพี่ล้มไปหมดแล้ว
มันจะหมดแมปแล้วเนี่ย
ยังพี่ด้านล่าง
มันจะหมด
มีอยู่อีกสอง ใช่ไหม
มันจะหมดแมปแล้วเนี่ย
ใช่
เบส พี่ ขอเค้นความหน่อยว่าเฉลยอยู่ที่ไหน
เออไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย นี่นะพี่ดีเด่นประจำปีไม่ขายน้อง
บอกหน่อยว่าชั้นหนึ่งชั้นสองแค่นั้นแหละแค่นั้นพอขอข้อมูลแค่นั้นพอ
ไม่บอกพี่ไม่
เบลเข้า
ลูฟี่นี่
เอาติดติด
บอกมา
ติดติด
บอกมาว่าอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสอง
นี่ไงนี่เขาไปมาแล้วติด ติด รู้ได้ไงวะ
รู้สึกว่าจะเจอเครื่องปั่นไฟเสียงมันดังน่ะ เอ้ย มันหลบ มันซิกเซิร์ช เอ้าแม่งบิงได้ทีเดียว
โอ้โห
โอ้โห
เมื่อกี้พี่บูมยังไม่สังเกตนะทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ผมข้ามไม้มาพี่บูมยังไม่สังเกตเลย
ยังไม่สังเกต
คือเขาไม่รู้จริงๆอ่ะโอ้ พี่บูมรู้ป่ะว่าพี่บื้อมากเลย
เดี๋ยวค่อยไปดู
รู้ตัวไหมว่าพี่บื้อมาก เขาไม่ให้โอกาสผมว่าพี่เบส
อืม
ไปแล้วจะเล่นจะเปลี่ยนเกมแล้ว
เด็กดื้อกันงั้นแหละ
อ๋อเดินติดคือ
ไอเน็ตพี่กาก
เหี้ยนี่อยากจะช่วยกันอีก หยุดหยุดได้แล้ว
เน็ตกากอะโดนดึงขา
หยุดได้แล้ว ท็อปพี่จะพาวาร์ปเองพี่จะวาร์ปไปเกม PUBG
ว่าไปเลยพี่ เฮ้ยโดนได้ไงวะ
เฮ้ยเบสจะจืดตายแล้วไหม
พี่เดี๋ยวพี่ลองไปดูท้ายเกมก็ได้พี่น่าจะรู้อะ
<laughs> ไม่เออเบสตาย เอา
พี่
ฮะ
พี่ลองไปดูท้ายเกมก็ได้เดี๋ยวพี่รู้เองพอเกมจบพี่ลองกดไปที่ตัวผม เดี๋ยวพี่จะรู้เองว่าทำไมผมถึงพูดว่าพี่บื้อ
พี่บื้อ
บื้อ
อ๋อ
บื้อ
บื้อ บื้อรอบสอง
ขอท่อหน่อยครับ
ขอโทษนะครับ
เออ มันจะอยู่ขอบอะเอา
เออ
พี่เบสดูจอผมดิพี่
โอ้โห
เออ
no perk โอ้โห no perk
เฮ้ย พี่จูไว้จูไว้พี่จูไว้ ท่ออยู่ไหนอะ
นี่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 มานี่มานี่
ขอรอดได้ไหมพี่
come on come on come here come here come here
no
ขอได้ไหมขอได้ไหมขอได้ไหมขอ
come here come on come on
ได้ไหมพี่ขอได้ไหมขอได้ไหม ไอคนดูขอเถอะพี่
come on come on come on come on
พี่ไอคนดูพี่บูม
นะ
ขอได้ไหมไอคนดูจริงๆไอจริงๆพี่ไอจริง ขอหน่อยพี่โอ้โหอาย พี่ผมอายจริง ไอ้เชี่ยเอ้ยอายคนดูอ่ะ อุตส่าห์ขอได้แล้วพี่จำไว้ ความแค้นไม่ได้จุติ
ไม่เกม ไม่ได้ไม่ได้เกมแรกพี่ก็โดนท็อปฆ่าตาย
พี่บูม
ความแค้น
no perk ไหมล่ะ
เฮ้ยพี่เบาๆ ให้เขาไปรู้ตัวเขา เอง
no perk ไหมล่ะ <laughs>
ให้เขาไปรู้ด้วยตัวเขาเองพี่เบส
เฮ้ยขอ บ้างดิ
no perk ไหมล่ะ
ถ้าพี่พูดผม
โอ้แต่แขวนเบสไม่ทันนะโอ้จบแล้วเบสแม่งแห้งตาย
ถ้าพี่พูดผมโกรธอ่ะผมโกรธจริงอ่ะพี่ถ้าพี่พูดผมโกรธ
ไม่พูดละไปเปลี่ยนเกม
ไม่หมายถึงพี่เบสพูดโกรธจริงอ่ะ
ไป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 เปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกมโอ้โห